สำหรับคลิปนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะตั้งจิตอธิษฐานในใจสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ในใจ1ข้อและมาดูกันว่าสิ่งที่คุณปรารถนา จะตรงและจะเป็นจริงไหมนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีสำหรับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ได้เลยจะได้เจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปนะคะมาดูกันเลยว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะในใจจะสำเร็จไหมไปเม้นสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ก่อนและกลับมาดูคลิปนี้นะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะมาดูกัน ตรงไหมบอกกันด้วยนะ พี่หมอก็เปิดพร้อมๆกัน ไปเลยตอนที่ทุกคนดูตอนนี้นะ หลายๆคนนะคะอธิษฐานเรื่องการงานการเงิน9ถ้วยแปลว่าอยากสำเร็จเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินบางคนอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีบางคนอยากได้ปลดหนี้บางคนลองเงินก้อนใหญ่อยากได้เงินก้อนใหญ่ไพ่9ถ้วยนะ9ถ้วยหมายถึงความสำเร็จทั้งด้านงานและเงินนะคะแปลว่าคุณปรารถนาเรื่องงานและเรื่องเงินอยู่ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถือว่าพลังงานความสำเร็จงานและเงินจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนตรงหรือเปล่าคุณกำลังขอเรื่องงานและเงินอยู่ใช่ไหมอ่ะมาดูเห็นไหมมีเรื่องความรักเข้ามาด้วยนะคะความรัก10ถ้วยแปลว่าขอเรื่องงานเงินและก็ความรักความสมหวังนะคะแต่เน้นเป็นเรื่องงานกับเงินก็แล้วกันนะไพ่ใบนี้ดูเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็บางคนขอเกี่ยวเรื่องให้ผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาสิ่งใดอยู่คุณจะผ่านไปได้แน่นอนและคุณจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครผ่านมาเห็นพลังงานนี้แล้วรู้สึกว่าชอบและพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงภายในเร็ววันนะคะและขอให้คุณโชคดีค่ะ